ตอนนี้เนี่ยได้ทูลเกล้ารายชื่อครม.ชุดใหม่แล้วคาดว่ารัฐบาลเศรษฐาจะแถลงนโยบายในวันที่ 8 กันยายนนี้นะครับรายงานข่าวบอกว่าทำเนียบเงียบเหงาวิษณุคืนรถประจำตำแหน่งเข้าทำเนียบประชุมกพร.ทิ้งท้ายเผยการทูลเกล้ารายชื่อครม.ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ ข่าวการจัดตั้งครม.โดยมีคุณเศรษฐาเป็นผู้นำทัพในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ 30 ของประเทศไทยตอนนี้กันก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยได้ทูลเกล้ารายชื่อครม.ชุดใหม่แล้วคาดว่ารัฐบาลเศรษฐาจะแถลงนโยบายในวันที่ 8 กันยายนนี้นะครับโดยที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้เป็นการผลัดเปลี่ยนครับเป็นเหมือนฤดูกาลใบไม้ผลัดใบจากครม.ประยุทธ์สู่ครม.เศรษฐา รายงานข่าวบอกว่าทำเนียบเงียบเหงาวิษณุคืนรถประจำตำแหน่งเข้าทำเนียบประชุมกพร.ทิ้งท้ายเผยการทูลเกล้ารายชื่อครม.ใหม่แล้วนะครับ ในการรายงานข่าวช่วงศักราชใหม่หมายถึงว่าเดือนใหม่นี่นะครับ1 กันยายน ก็เป็นช่วงที่ผู้สื่อข่าวไปติดตามสถานการณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับรอรัฐบาลใหม่เข้าไปประจำการ ภายหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร่วมรับประทานอาหารกลางวันและอำลาข้าราชการประจำทำเนียบแล้วนะครับเมื่อวันที่31 สิงหาคมคือเมื่อวาน บรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงามีเพียงนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่เดินทางเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการพลเรือนหรือกพร.ในวันเดียวกันนี้นายวิษณุก็ได้มอบหมายให้กับคณะทำงานนำรถประจำตำแหน่งรองนายก Mercedes-Benz สีดำทะเบียน7กร9301 กรุงเทพมาส่งคืนเป็นที่เรียบร้อยและใช้รถยนต์ส่วนตัวเอาผาดสีขาวทะเบียน1ขไข่ขไข่98 กรุงเทพมหานครมาใช้แทน ในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีรายงานว่าแม้จะอำลาทำเนียบรัฐบาลไปแล้ว ก่อนที่จะมีการโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่พลเอกประยุทธ์ยังคงทำงานในฐานะรัฐบาลรักษาการอยู่ที่บ้านพักจนกว่าจะมีการโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่และก็ครม.ชุดใหม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งถือเป็น2ขั้นตอนสำคัญนะครับตามกฎหมายก่อนจะเข้าไปแถลงนโยบายในรัฐสภา ทางนี้รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าสำนักเลขาธิการครม.หรือว่าสลค.ได้นำรายชื่อคณะรัฐมนตรีใหม่ขึ้นทูลเกล้าแล้วหลังจากมีการส่งรายชื่อ ที่รัฐมนตรีบางรายไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติก่อนมีรายงานว่าขั้นตอนต่างๆจะเสร็จภายในสัปดาห์นี้โดยในวันศุกร์ที่ 8 กันยายนคือสัปดาห์หน้าศุกร์หน้านะครับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและคาดว่าในวันอังคารที่ 12 กันยายนจะมีการประชุมครม.นัดแรกตามไทม์ไลน์นะครับในเวลานี้รายชื่อที่จับตามองก็คือคุณสุทินคลังแสงนั่นแหละครับ เป็นหนึ่งในครม.จากพรรคเพื่อไทยที่ ได้ข่าวว่าไปหักโควต้าของพลเอกประยุทธ์มา แล้วก็มอบให้กับคุณสุทินคลังแสงซึ่งเชื่อว่าจะ เจรจาไกล่เกลี่ยในฐานะประชาชนธรรมดาในฐานะพลเรือนที่แกอ้างตัวเองว่า EQ สูงเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่าคณะทำงานของคุณสุทินเนี่ยไม่ได้ไปมือเปล่านะ พกเอาบิ๊กโอบิ๊กแอดบิ๊กแอดนี่ไม่ใช่ศิลปินนะครับแต่ว่าเป็นนายพลทหารที่ ชอบแนวคิดของคุณทักษิณชินวัตรนะครับบิ๊กโอนี่ก็คือพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์นะครับที่คุณจตุพรพูดถึงบ่อยๆว่าตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยู่และถูกรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเปลี่ยนและเอาคุณยิ่งลักษณ์ไปเป็นแทนหลังจากนั้นคุณจตุพรก็เชื่อว่าตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยคำที่คุณทักษิณพูดว่า ไอ้ตู่มันแพ้ทางผู้หญิงนะครับ การบริหารกลาโหมก็ถูกครอบ ไปด้วยผบ.ทบ.เหล่าทัพนั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทันทีนะครับวันนี้พลอากาศเอกสุกำพลเนี่ยไปเคียงข้างเป็นนายทหาร นะครับเป็นหัวหอกนายทหารที่ไปประกบคุณสุทินคลังแสงนายทหาร นะฮะยังไปทำงานด้วยกันอยู่ นะครับแล้วนายทหารเหล่านี้ก็ได้ข่าวมาว่าหลังจากไปพูดคุยที่คุณสุทินถูกนัดแนะจากทางปลัดกระทรวงกลาโหม ไปเจรจาไปกินข้าวกินเลี้ยงกันโดยคณะของเพื่อไทยก็นำไปโดยคุณสุทินนี่แหละครับไปพูดคุยในวันนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีข่าวว่าทางข้าราชการ สายกลาโหมสายผบ.เหล่าทัพนะครับผู้บัญชาการกองพลกองพันก็เกิดอาการไม่ค่อยไว้ใจ ที่ปรึกษาคุณสุทินที่มาจากสายคุณทักษิณสักเท่าไหร่นักและนี่ก็อาจจะเป็นจุดแตกหักอันนึงนะครับที่จะลุกลามบานปลายไป ในทิศทางที่คุณเศรษฐาจะเอาไม่อยู่อันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลกันเอาไว้ก่อนนะครับอนาคตจะเกิดอะไรไม่มีใครรู้เพียงแต่ว่าวันนี้นายทหารสายคุณทักษิณได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งเคียงข้างคุณสุทิน นะครับแล้วสร้างความไม่สบายใจให้กับฝ่ายอำนาจเก่าที่วันนี้อยู่ในเส้นสายของทางข้าราชการกันหมด
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580